คนที่อยากประสบความสำเร็จเรื่องการงานนะครับเขาบอกให้ไปไหว้เจ้าแม่ทับทิมที่ตรงสามย่านนะครับไปยังไงมาดูกันนะครับเริ่มจากสามย่านมิตรทาวน์นะถ้าซ้ายมือเป็นสามย่านมิตรทาวน์เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับขวามือเป็นจุฬาอันนี้เป็นสามย่านแล้วนะครับเดินตรงไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะถึงสามแยกนะครับค่อยเลี้ยวขวานะตรงสามแยกจุดสังเกตง่ายๆนะครับมันจะเขียนว่าบล็อกยี่สิบแปดนะครับบล็อกยี่สิบแปดจากนั้นตรงนี้เห็นไหมครับบล็อกยี่สิบแปดจากนั้นเลี้ยวขวานะครับจะผ่านในตรงดับเพลิงตรงนี้นะครับผ่านดับเพลิงไปเรื่อยๆจนถึงตลาดสามย่านนะครับข้างหน้าเป็นตลาดสามย่านนะตรงไปอีกครับตรงนี้คือตลาดที่เราจะข้ามฝั่งไปนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับอันนี้คือตลาดนะเดี๋ยวรอข้ามถนนนะครับตรงนี้นะ มันจะมีทางให้ข้ามถนนอยู่รอสักพักนะครับอ่ามันมีสะพานลอยอยู่ข้างบนแต่ผมไม่ได้ข้ามนะผมข้ามเป็น อ่าทางม้าลายที่คนข้ามเนี่ยครับตรงนี้นี่แหละหลังจากข้ามทางม้าลายไปตรงถนนตรงนู้นเลี้ยวขวาไปทางศาลพระภูมินะครับแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับเดินตรงไปเรื่อยๆมันจะเป็นซอกเล็กๆอย่างเงี้ยครับมีไซต์งานก่อสร้างอยู่ซ้ายมือเราเดินไปเรื่อยๆก็จะเห็นป้ายว่าศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลยมีคนเยอะแยะครับคนทั้งต่างชาติทั้งคนไทยนะครับเมื่อเจอป้ายนี้ก็เตรียมเลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับคนส่วนใหญ่ที่มาเขาก็จะเข้ามาไหว้ตรงนี้แหละก็ตามกระแสนะครับผมไม่ได้ตามกระแสนะผมมาไหว้ของผมอยู่แล้วครับทีนี้เดินเข้าไปเราก็จะเจอพวกมอเตอร์ไซค์รับจ้างเจอคนมาไหว้นะครับแล้วก็คนเราจะเห็นคนเยอะแยะเลยครับตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ควันธูปจะเยอะหน่อยครับถ้าใครแพ้ควันธูปก็ระวังนะครับแสบตานะผมยังร้องไห้เลยครับเดินเข้าไปครับอันนี้เผาอะไรไม่รู้แต่เข้าไปตรงนี้เขาจะไหว้เหมือนเข้าคิวนะครับเข้าคิวทีแรกคุณก็ซื้อของไหว้ก่อนนะ มาดูว่าคนเยอะขนาดไหนครับผมถ่ายเป็นรูปมานะแบบนี้ครับเยอะมากเลยนะจากรูปถ่ายเพิ่งรู้ว่าศาลเจ้าแม่ทับทิมอันนี้เขียนว่าศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองนะครับเพิ่งรู้เนาะ ของไหว้ที่บอกก็มีหลายราคานะครับผมจ่ายที่หกสิบบาทนะก็จะมีธูปมีดอกไม้มาให้นะครับแล้วก็ไปเข้าแถวก่อนนะเข้าแถวลัดอย่าลัดคิวนะเข้าแถวคนแถวมันยาวมากเลยครับวกไปวนมาวกมาวนไปหกสิบบาทนะครับหกสิบบาทได้อะไรบ้างก็ตามนี้นะครับเห็นไหมครับตามรูปเนี่ยก็จะมีเทียนมีธูปมีดอกไม้นะครับแถวคนยาวเลยนะครับหลักๆมีแต่ผู้หญิงเอ๊ะทำไมผู้หญิงเยอะจังครับผู้ชายมันหายไปไหนหมดครับเนี่ยผู้หญิงเยอะจังว่างไปอีกดีกว่าก็คิวมันยาวแบบนี้แล้วนะครับทีนี้ก็มาต่อคิวเขานะครับผมก็มาต่อคนใส่แว่นนี่แหละแล้วก็คิวมันยาวมากเลยนะครับเราต้องมาไหว้ตรงนี้ก่อนตรงนี้คือทีกงนะครับไหว้ทีกงเสร็จค่อยเข้าไปไหว้เจ้าแม่ทับทิมข้างในนะ จุดต่อไปเป็นแซลิงเอียะนะครับจุดที่สี่ก็จะเป็นแปะกงจุดห้าเป็นทีจูเอียะจุดหกจุดเจ็ดเป็นเทพผู้พิทักษ์ประตูนะครับอยู่หน้าประตูเลยนะ
เรียงจากกระถางแรกนะคะออกไปทางขวา
เจ้าหน้าที่เขาบอกนะครับจุดที่สองคือที่ไหว้เจ้าแม่ทับทิมนะครับเสร็จเจ้าแม่ทับทิมค่อยไปทางขวามือนะครับแล้วค่อยไปทางซ้ายมือต่อตามแผนผังที่เขาบอกข้างหน้านะครับตรงนี้คือจุดที่สองที่เป็นไหว้เจ้าแม่ทับทิมนะครับ อันนี้คือจุดที่สามที่อยู่ด้านขวามือของเรานะครับ คือท่านเทพเจ้ามังกรเขียวนะครับ หลังจากจุดที่สามไปก็ไปอยู่ที่จุดที่สี่กับจุดที่ห้าอีกทีหนึ่งนี่คือสี่กับห้านะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ จุดที่สี่นี่คือแปะกงนะครับ หลังจากแปะกงด้านขวามือใกล้ๆกันก็จะเป็นติจูเอียะนะครับ เราก็เอาวางธูปไปปักไว้ไหว้เสร็จตรงนี้ก็เดินออกมาข้างนอกได้เลย ใครจะบริจาคตรงไหนเนี่ยเจ้าแม่ทับทิมอีกรอบนะครับ ให้ดูว่าเจ้าแม่ทับทิมอยู่ตรงกลางพอดีจุดที่สองนะครับ ถ้าควันมันเยอะคนมันเยอะนะครับ แพ้ควันคุณก็ออกมาข้างหน้าค่อยอธิษฐานอยู่ข้างนอกก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรเทพเจ้าท่านรับอยู่นะครับ มาถึงเสร็จข้างนอกเสร็จสุดก็เป็นจุดหกจุดเจ็ดก็จะเป็นเทพเจ้าผู้ปกปักประตูนะครับ เรียบร้อยแล้วก็มาอธิษฐานข้างนอกได้เลยนะครับ เพราะว่าผมแสบตาสุดท้ายอย่างงมงายอย่าลืมสร้างเหตุปัจจัยเพื่อให้เกิดผลที่เราต้องการด้วยนะครับทุกท่าน